สวัสดีครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ กลับมากับเมนูหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ วันนี้จะเอาเมนูที่แบบง่ายที่สุดเลย คือ ไข่ในอะโวคาโดนะครับ ไข่ไก่เนี่ยนะ ลูกเล็กๆเนี่ยนะครับมันมีประโยชน์มากมาย มีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน D นะครับเป็นโปรตีนชั้นยอดใครก็กินได้ไข่เนี่ยนะ อะโวคาโดประโยชน์ของอะโวคาโดเนี่ยวิตามิน E ช่วยบำรุงผิวพรรณวิตามิน A เบต้าแคโรทีนนะครับช่วยบำรุงสายตานะนักเรียนนักศึกษาอันนี้บำรุงสายตานะมีสารต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่มีโปรตีนสูงกว่าผลไม้หลายๆชนิดมีโพแทสเซียมและโฟเลตนะครับอันนี้ใครที่กำลังท้องนะฮะเนี่ยเขาแนะนำให้กินอะโวคาโดเลยนะมีโฟเลตสูงดีต่อเด็กนะเด็กในครรภ์เป็นไขมันดีมีประโยชน์และ ลดน้ำหนักได้ด้วยเด้อแต่พันธุ์เนี้ยผมไม่รู้หรอกว่า มันเป็นพันธุ์อะไร แต่เขาก็ขายกันทั่วไปแหละในตลาดเยอะแยะวันนี้เราจะเอามา ทำไข่อะโวคาโดกันคือกินทีเดียวได้ประโยชน์อะ เน้น เร่งรีบแต่ได้ประโยชน์อะเนาะมาทำกันดีกว่าไม่เสียเวลาครับ เอาจริงๆแล้วเมนูนี้แทบไม่มีอะไรเลยมีแค่ไข่กับ เกลืออะโวคาโดนะครับอะโวคาโดนี่สุกแล้วเนาะผิวเป็นสีนี้เดี๋ยวเราจะมาผ่าครึ่งกัน ผ่าอะโวคาโดให้มันตรงๆมันก็ต้องแบบ อย่างนี้เนาะ พยายามเล็งให้ตรงแนวกัน ระวังมือด้วยเด้อ แกะออกมาโอ้ข้างในใหญ่ไหม เม็ดมันจะเรียวๆอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไร ผมคิดว่าไข่อ่ะ หนึ่งใบน่าจะพอสำหรับในนี้นะแต่ก็กลัวมันล้นเหมือนกัน ใครที่จะเอา แฮมเอาอะโวคาโดอะไรไม่ใช่อะโวคาโดอะไรนะ ชีสนะครับหรือออริกาโนอะไรมาใส่เนี่ย ก็สามารถทำได้นะ อันนี้ผมจะเอาไข่ไก่อย่างเดียว ล้นไหม ล้นนะครับ อันนี้มันเป็นไข่ไก่ ออร์แกนิก นะ แต่ล้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาอะไรลอง พยายามให้มันตั้งได้แล้วกัน เดี๋ยวเราก็ล้างส่วนที่มันล้นออกมานะครับ แต่ให้มันอยู่พยายามอยู่ข้างในนี่กัน อันนี้ก็น่าจะล้นเหมือนกันนั่นแหละ ล้นไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวทำความสะอาดทีหลัง ผมก็จะโรยเกลือไปหน่อยนึง โอ๊ยเกลือก็จะหมดแล้วนะ เช้าเช้าเวลาเราอยากจะไปเรียนไปทำงานอ่ะ มันแบบ ง่ายๆเนาะ แต่อันนี้ก็ได้ประโยชน์อยู่เยอะเลยล่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในตะแกรงหม้อ แล้วตอนซื้อมาก็ไม่ได้วัดด้วยนะว่า มันยาวกว่าหม้อทอดหรือเปล่า ไม่เอียงก็ใช้ได้แล้วเนาะ นี่อยู่ตรงกลางหน่อย นี่นะครับ แล้วเราก็ประคับประคอง ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะ ค่อยๆ ผมจะตั้งอุณหภูมิที่200องศาเลยนะ สูงสุด ครั้งที่แล้วเราทำไข่ดาวประมาณ5นาทีนะ5 6 7 8นาทีเนี่ย งั้นประมาณสัก7นาทีก็น่าจะพอนะครับ ตั้งไว้ที่7นาทีนะ10นาทีผ่านไปนะครับ เมื่อกี้บอกไว้ 7-8 นาทีใช่ไหม ตอนนี้แอบเพิ่มเข้าไปเพราะว่าไปเปิดดูแล้วมันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ นี่ เห็นไหมหน้าตา โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันดูเนาะ อันนี้จะลองมาชิมให้ดูแล้วนะ สุกเลยนะครับ ไข่แดงข้างในก็สุกเนาะ ข้างหน้านี่จะแข็งจะแห้งนิดหน่อย ยังร้อนอยู่ อารมณ์ประมาณฟักทองนึ่งอะนะ แต่มีกลิ่นอะโวคาโดอยู่ด้วย แล้วก็มีไข่ เค็มเกลือนิดๆนะครับ แต่เวลาทานเนี่ยต้องระวังร้อนนิดนึงเพราะว่า ข้างในนี้มันยังระอุอยู่เนาะ ฝั่งนี้ก็โอเคก็สุกเหมือนกัน นะอันนี้ทำง่ายๆมีประโยชน์แน่นอนนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะเดี๋ยวมีเมนูเด็ดๆเดี๋ยวจะเอามาฝากกันนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ